ฟันธงถูกใจ แอดไลน์แอดสิงห์สนามคอบอลโตจริง ร่วมทีมไปด้วยกัน แอดไลน์ S S I N G S A N A M พรีเมียร์ลีกคืนวันจันทร์นี้มีลอนดอนดาร์บี้คริสตัลพาเลซทำศึกหนักรับมืออาร์เซนอลครับ ความพร้อมทั้งสองทีมเริ่มจากดิ อีเกิลของรอย ฮ็อดจ์สัน กุนซือยังไม่มีตัวใหม่อย่างฟาเตอุส ฟางซาที่บาดเจ็บเช่นเดียวกับวิล ฮิวฟและนาธาน เฟอร์กูสัน ส่วนไมเคิล โอลิเซ่ที่เพิ่งต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรยังพลาดช่วยทีมต่อไป เพราะอยู่ระหว่างเรียกความฟิตครับ มาร์ค เกฮีมีปัญหาตะคริวในนัดล่าสุด พร้อมลงเล่นแนวรับร่วมกับโจเอล วอร์ด โยอาคิม อันเดอร์เซน และไทลิก มิเชล ส่วนตำแหน่งผู้รักษาประตูยังคงให้แซม จอห์นสตันเฝ้าเสาต่อไป หลังจากบิเซนเต้ ไกวตากำลังงัดข้อสโมสรเพราะต้องการย้ายทีมครับในแดนกลางชีคดูกูเล่มีข่าวกับลิเวอร์พูลแต่ยังจะเป็นตัวเลือกให้ทีมเหมือนในการจับคู่กับเจฟเฟอร์สันเลอมา ส่วนเกมรุกจอแดนอายิว เอเบเลซี่เอเซและเจฟฟี่ชูปประสานงานร่วมกัน และมีออสซอนเอดูอาเป็นหน้าเป้าครับ ด้านอาร์เซนอลกุนซือมิเกลอาร์เตตาไม่มียูเรียนทิมเบอร์กองหลังคนใหม่ที่เจ็บหัวเข่าพักยาว และกาเบรียลเคซุสที่เจ็บข่าวดีคือโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกฟิตแล้วส่วนตัวอื่นๆยังอยู่ครบครับ กาเบรียลมากันเยสยืนเซนเตอร์ร่วมกับวิลเลียมซาลิบา เบนไวท์เล่นแบ็คขวาเหมือนเดิม โทมัสปาเตที่เล่นแบ็คขวานัดล่าสุดแต่จะกลับมาประจำแดนกลางร่วมกับดีแคนไรซ์และมาตินโอเดกาดครับ ส่วนแนวรุกยังเป็นกาเบรียลมาติเนเล่ บุคาโยซากากองหน้าตัวเป้าเอ็ดดี้เอ็นเคเทียกับไคฮาเวิร์ดต้องแย่งกันความน่าจะเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ไม่เคยง่าย แต่อาร์เซนอลปีนี้ลงตัวจริง แม้เกมที่แล้วจะชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์มาแค่ สองประตูต่อหนึ่ง แต่โดยรวมเหนือกว่าเจ้าบ้านพาเลซเยอะ เกมนี้น่าจะบดและบุกใส่ฝ่ายเดียว และมีโอกาสชนะไม่ยาก สกอร์ที่คาดว่าจะชนะอยู่ที่ สองประตูต่อศูนย์หรือ สามประตูต่อหนึ่งครับ ฟันธงถูกใจ แอดไลน์แอดสิงห์สนามคอบอลโตจริง ร่วมทีมไปด้วยกัน แอดไลน์ S S I N G S A N A M